มานี่ มาสอนให้มึงเบิ่ง
เอาเอาจากไหน
มันตียังไง
หนึ่งสองบ่
มา เออหนึ่งสองมา
ฮะ
เออตีเอ้ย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 เฮ้ยเฮ็ดดีๆได้ไหมน้องห้วย
เฮ้ยโอ้โหต่อยไม่แห้งไม่เอา
มาไหม ห้วยเอามาไหมมึงน่ะเอ้ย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 
มา นี่ไง
เฮ้ยมึงนี่แม่ห้วยเฮ็ดเหลี่ยมเชื่อเลยนะ
มาฮุกฮุกดีกว่า มาฮุก
อ่าเนี่ยตั้งไว้ไว้เอาไป
ข้าวมาส่งครับ
โอ้ย ไผวะ เดี๋ยวไอ้
อย่างนี้
เดี๋ยวผมไปเอาให้เองไอ้ไปต้องเสียแรงดอก เอาไป ไปดิ ไปดิเฮ้ยโอ้ย
มา
ฝากใจน้ำเด้อไอ้
โอ้อีหยังวะ
จ่ายตังค์ด้วยครับ ทั้งหมด ร้อยยี่สิบบาทครับ
อีหยังวะเขาก็บ่ได้กินยังต้องมาจ่ายเงินให้อีกอยู่